เรามาดูผลงานนะครับ ว่า ปุ๋ยหมักสูตรเพิ่มพลังปุ๋ยขี้วัวนะครับ โดยใช้เศษใบไม้นะครับ จากคลิปที่แล้ว อันนี้เป็น หมักไว้1เดือนนะครับ ดูดิว่าใช้ได้หรือยัง ก็คือตอนเนี้ยมันไม่มี ความร้อนแล้วนะ ตอนนี้มันไม่มีความร้อนเหลืออยู่แล้ว แต่ข้างบนเนี่ยยังใช้ไม่ได้ มันไม่ย่อยนะครับ แต่ว่าเราลองไปขุดดูข้างล่างๆดู นี่ครับ ข้างล่างๆนี่แหละ สุดยอดครับ เป็นปุ๋ยหมัก ที่เราไว้ใช้ทำเองนะครับ หรือไม่แล้วก็ เนี่ยครับ ล่างๆเนี่ยยังไม่ย่อยดีนะครับ เนี่ย แต่ว่า มันยังไม่ย่อยดีเท่าไหร่นี่1เดือนแล้วนะ ที่เราทำไว้ตั้งแต่ คราวที่แล้ว จากคลิปที่แล้วนะครับ เนี่ย1เดือนแล้ว ยังไม่ค่อยย่อยดีเท่าไหร่ ยังเป็นก้อนอยู่เลย ไม่เป็นไร วันนี้เราถือว่าเรามาพลิกกองก็แล้วกัน ผสมกันให้เข้ากัน เดี๋ยวหมักต่ออีกสัก เดือนหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูผลลัพธ์กัน แต่ถ้าจริงๆ ถ้าจะเอาไปใช้ก็ไปใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันมีขี้วัวอยู่แล้ว แล้วก็มีเศษใบไม้ที่เราบดไปเนี่ยดำๆเนี่ยใช้ได้แล้วเนี่ย ไม่มีความร้อนเหลืออยู่แล้ว ใช้ได้เลยเนี่ย เอาไปโรย ที่ต้นไม้ที่แปลงเราได้เลย เป็นการเพิ่ม พลังให้ปุ๋ยขี้วัวเรานะครับ ให้มีสารอาหารเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่แหละ ยอดครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิป นี้ก็ประมาณนี้ เป็นการเพิ่ม พลังให้ปุ๋ยขี้วัวเรานะครับ จากขี้วัวธรรมดาเราก็เอามาใส่ เศษใบไม้ เศษผัก เศษอะไรนะครับ ที่แห้งๆครับ แล้วก็รดน้ำในช่วงสัปดาห์แรกนะครับ แล้วก็ รอให้มันย่อยสลายเองนะครับ อันนี้ผมทำการคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เพื่อที่ว่าเดี๋ยวรอดูสักเดือนหนึ่งครับ นี่ประมาณนี้เลย เรียบร้อยครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้ามีเทคนิคอะไรดีๆมานำเสนอ เดี๋ยวยังไง คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวยังไงอย่าพลาดชมคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ